3วันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเด็ดขาด ป.พงษ์สว่างน้ำเงินรุ่งวิทยานะครับลูกเจ้าแม่ไทรทอง
รุ่งวิทยานี่ว่ากันว่าแข้งซ้ายนะโอ้โหหนักเหลือเกินมาดูว่าวันนี้จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับแข้งซ้ายของรุ่งวิทยา
อ้าวฝ่ายแดงเด็ดขาดน้ำเงินรุ่งวิทยานะครับต้องมีคำถามว่าน็อกหรือไม่น็อก คู่นี้อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาฝ่ายแดงเด็ดขาดนี่แรงเอ้าขามาก่อนขามาก่อนรุ่งวิทยาโดนขาเอาโต้ไป
โอ้ย โอ้โหนี่ครับมาซ้ายหนักซ้ายแรงทรงมวยทางมวยนี่คล้ายๆกันเลยครับ ประเภท ใจเกินร้อยหนักแรงบวกสู้มาเดี๋ยวต้องดูครับพี่อาลีไม่รู้ใครจะหล่นครับ
เรียกว่าโดนเจ็บๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับอาวุธที่ออกนี่พอเขาเลือกออกเน้นๆเอาแล้วครับบวกกันอย่างนี้เริ่มแกว่งเหมือนกันเอารุ่งวิทยาก็โดนนะครับเด็ดขาดได้ใจแล้วตอนนี้เดินเบียดเข้ามาเอาโหต่อยไปยิ้มไปแล้วครับดูโดนบวกเข้าไปก็ออกอาการให้เห็นเหมือนกัน
อ้าวนี่เลยครับ
อ่ะในป้ายหน้าขวางไว้ ไม่ อ้าวเสียบกันไปคนละเข่า นี่ครับ ไม่ใช่อาวุธประจำตัวของตัวเองแล้วครับมวยเข่าแต่ว่า นี่ครับหลากหลายหลากหลายตอนนี้เปิดเกมบ้างครับฝ่ายน้ำเงินรุ่งวิทยาเด็ดขาดยก1ยก2เดินเร่งเปิดเกมยกนี้กลับข้างครับกลับข้างเป็นรุ่งวิทยา
เด็ดขาดนี่ดูว่าจะมั่นใจหรือเปล่านะครับต้นๆนี่ชกไปยิ้มไปยักคิ้วไปนะครับยกนี้นี่พอมาโดนรุ่งวิทยานี่เบียดหนักๆนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าโอ้โหทำท่าจะต้องถอยเหมือนกัน
อ้าว มาลุ้นกันว่าน็อกหรือไม่น็อกใครน็อกครับโอ้โหเลือดกำดาวแล้วเลือดกำดาวแล้ว
ช่วงปลายยก3อาจจะต้องป้อแป้นิดนึงครับตอนนี้
เรียกว่าเริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วนะครับเด็ดขาดนี่โอ้โหโดนเบียดเข้าไปหนักๆถึงตัวตลอดมีหมัดมีศอกรุ่งวิทยาแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเด็ดขาดโดนเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะแผ่วเหมือนกันแล้วก็ยังมีแข้งมีออกโต้เป็นระยะระยะครับไม่ยอมง่ายๆครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับรุ่งวิทยาไม่กลัวไม่เกรงใจรุ่นพี่แล้วซ้ายไป เอาเด็ดขาดตั้งตั้งตั้งเอาซ้ายไปติดเอาเตะมานายเสียบไป เอาชนอีกรุ่งวิทยาถ้ากลัวไม่ได้นะครับกลัวรุ่นพี่ไม่ได้เอาดับเครื่องดับเครื่องซ้ายไปซ้ายโต้ไม่ถึงหมดยก
ก็ไม่หนีนะครับปักหลักแล้วก็ออกแข้งซ้ายเอ้าโดนขาเข้าไปทำท่าไม่ดีแล้วก็ต่อยซ้ายโอ้โหแลกกันแบบนี้นะครับใครพลาดนี่ก็เรียบร้อยได้เหมือนกันเอาเลยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับศึกมวยมันวันศุกร์เบียดเหลือเกินครับคู่นี้
เอาไฟแดงเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด สายล้วนๆน้ำเงินรุ่งวิทยาเอารุ่งวิทยานายได้หนุ่มกว่าเด็ดขาดเอากระดูกแข็งอดีตแชมป์เอา เดินเอาขามาก่อนต้นยกต้นยกต้นยกกระชากลมโอ้โห
มาเอาอีกแล้วครับวุ่นวายอีกแล้วครับมามวยมันวันศุกร์มาพอเร่งปุ๊บมาทำได้ดีครับฝ่ายแดงมาตอนนี้สถานการณ์คู่ขี้พลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่ครับ โอ้โหนี่ครับมาถูกที่ถูกคู่ถูกเวลาครับเอา ไม่เป็นไรครับไม่เสียหลายไม่เสียหลายขยับเดินต่อโอ้ยศอก โอ้โหนี่ครับมาเอาศอกคืนทันทีครับ นี่ครับมาขวาเด็ดขาด ตอนนี้ยกนี้นี่มาเต็มเกียร์แล้วครับเต็มเกียร์ด้วยกันทั้งคู่
โอ้โหอาวุธที่ออกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งนี่ทั้งคู่นี่เล่นกันหนักๆทั้งนั้นนะครับเรียกว่าเจ็บตัวไปด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเอาเบียดเข้าไปโอ้โหเด็ดขาดนี้ก็สู้ยิบตานะครับไม่สนมาโดนลูกขวางแล้วก็แทงโอ้โหรุ่งวิทยาก็ทำได้ดีครับชุดนี้
อ้าว รุ่นน้องก็รุ่นพี่อ่ะ นะรุ่นน้องรุ่งวิทยาฝ่ายแดงเด็ดขาดอดีตแชมป์ด้วยนะครับของจ่าตุพุทธว่ากระดูกชั่วโมงไม่ต้องห่วงเอาใส่เลยทีเดียวเอาเท อย่านะอย่าหลงเหลี่ยมนะรุ่งวิทยาเอาซ้ายไปซ้ายไปสองดอกโดนเทมาแทงแทงมา โอ้โห ตื่นเต้นจริงๆเอาโยกมาแล้วน้ำเงินรุ่งวิทยารุ่งวิทยาเอาโยกเอาเตะหลุดเหรอโดนซ้ายมาดูดิดู ลูกเก๋าลูกเก๋าออกข้างออกข้างเด็ดขาดนี่ลอยหน้าลอยตาไปเริ่มตัดแม่ไปอยู่เอาไล่เตะไปรุ่งวิทยา
โอ้โหนี่ครับ มาตอนนี้สถานการณ์อีกประมาณ2 นาทีครับมายังทายไม่ออกนะครับ จังหวะ เอาวงในตี ตีแบบเอารูปเอาทรงกันครับตอนนี้เอากรรมการแยกก่อนแยกก่อน
เอาละครับมวยคู่นี้นี่ผมดูว่าใครเดินทำนี่จะได้เปรียบนะครับตอนนี้ รุ่งวิทยานี่พยายามจะเดินเบียดเข้าหามีแข้งซ้ายเอาตั้งรับเยอะไม่ดีนะครับเด็ดขาดต้องขยันโต้เหมือนกัน
กรรมการดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ ไปที่นู่นเลยนะครับของจ่าตุเลยนะครับฝ่ายแดงวันนี้นะครับเด็ดขาด ป.พงษ์สว่างเป็นฝ่ายชนะรุ่งวิทยานะครับลูกเจ้าแม่ไทรทอง